Uh, hi, this is B J, or people know me as Banjong. I'm talking at the K T C Skill Testing, Testing Center in Bangkok, Thailand. And I would like to present my a good boy today. He passed the uh, flux core welding test to going to work in South Korea for the, uh, for the shipyard industry with Hyundai Samho. The, the best the best thing that I like him is this is the kind of a professional welder, because he study he studied the uh, uh, as a metal sheet and uh, welding at the uh, college in Thailand for five years, and this is the way how he, he's prepared a documentation for himself, either the uh, uh, education backgrounds, the um, all of the uh, certificate that we he had been done. This is a very good sample of the Thai welder, or anyone who would like to come to work with me in overseas. This is the way how to prepare the uh, documentation and look at the quality of weld, all right? So if the our especially from Korea, they give uh, uh, a grade like a A grade, B grade, C grade. He's at the B plus now. So if he practice more, then he will be a, a professional welder from Thailand to present the world. And he is only uh, a twenty-three year old, so it's a long way to go, right? Can you speak English?
เออ
Can,
no no no
no? All right, so we speak Thai then.
can you
งั้นให้แนะนำตัวนิดหนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่เรียนอะไรมาเชิญครับ
เออสวัสดีครับผมชื่อนายทวีรัตน์ทวีรัตน์ปิยมิตรครับ
ฮะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับจบจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองมาครับ เออประสบเอยเคยทำงานเอยประสบการณ์ทำงานก็สามสี่ปีครับ
ฮะ
ฝึกงานเชื่อมก็ทุกทุกคนก็สามารถเชื่อมได้ครับ
อ่าอย่างคือคืออย่างที่เราพูดกันนะทุกอย่างมันสามารถเอ่อฝึกฝนได้นะครับ
ใช่ครับ
เรียนรู้ฝึกฝนเนี่ยคือคือแนวคิดของเราคือเรียนรู้ฝึกฝนสร้างคนสร้างงาน และอีกอย่างหนึ่งก็คือความชำนาญการนั้นเกิดจากการฝึกซ้ำแล้วทำบ่อยๆ แล้วจะเกิดความชำนาญนะกรณีช่างเล็กเนี่ยนอกจากเรียนมาสายเอ่อเอ่ออุตเรียนช่างอุตสาหกรรม สายช่างเชื่อมโลหะแล้วเนี่ยยังเลือกที่จะมาประกอบอาชีพช่างเชื่อมด้วย แล้วก็มองเห็นความสำคัญว่าการไปเป็นช่างเชื่อมในต่างประเทศนั้นจะเป็นวิธีที่เหมือนกับเป็นทางลัดน่ะที่จะสามารถสร้างสร้างตัวเอง สร้างครอบครัวเก็บเงินนะได้เร็วกว่าการทำงานในบ้านเรา ซึ่งผมว่าเขามาถูกทางแล้วล่ะ และปัจจุบันยังเป็นโสดอยู่นะ ใครสนใจจองได้เลยนะครับ นี่ช่างมืออาชีพครับ ช่างเล็ก ไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันนะตั้งใจทำงานมาที่นี่แหละครับ เพราะเราพูดกันเสมอว่าการไปทำงานต่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรีนั้น ต้องไม่มียาเสพติด ไม่เกี่ยวข้องกับการพนัน ไม่ดื่มเหล้าเมาขาดงาน แล้วก็ไม่ท่องเที่ยวราตรี แล้วก็เลือกคบเพื่อนดีเวลาไปอยู่ต่างประเทศครับ รับรองครับทำบัญชีครัวเรือนด้วย มีรวยอย่างแน่นอน ขอให้ช่างเล็กประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมแวะไปเยี่ยม ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ยดู นะฮะเอกสารทุกอย่างพร้อมมาก ซึ่งอยากให้ช่างไทยเป็นแบบนี้ครับนะฮะ เฉพาะเอกสารของส่วนตัวเขาเนี่ยหนักห้ากิโลแล้วนี่นะทำงานมันต้องแบบนี้ครับ อยากจะเป็นมืออาชีพนะครับ ฝากไว้กับช่างเราทุกๆคนนะฮะไม่ใช่พอถึง เวลาสอบวันสอบแล้วมาแต่ตัวมาแต่หำเอกสารไม่มีอะไรเลย อย่างนั้นไม่ใช่มืออาชีพ ฝากพี่น้องเราทุกคนครับ ขอบคุณมากช่างเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Hyundai number one Hyundai Samho Hyundai Ulsan Hyundai Global Leader. Yeah, okay. Welcome to Hyundai Heavy Industry.